นี่ก็จะเป็นส้มตำของเรานะคะ เย่นี่ก็จะเป็นหน้าตาของส้มตำของเรานะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DiaLY นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปครัวแฟนจ๋ากันนะคะ โดยวันนี้เราจะมีเมนู อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นตำถั่วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะ ตำพริกกับกระเทียมให้มันเข้ากันก่อน ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่ น้ำตาลนะคะ ใส่เพื่อให้มัน ตำง่ายขึ้นไม่กระเด็น โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กะปินะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่ปลาร้า ก็จะใส่กะปิลงไป แล้วเราก็จะใส่ ถั่วฝักยาวของเรานะคะ ถั่วฝักยาวของเราลงไปเลย เราก็จะตำตำตำ ตำไปสักพักหนึ่ง ตำไปแบบพอให้มันละเอียด ไม่ละเอียดหรอก แล้วก็ใส่น้ำปลา หลังจากนั้นเราจะใส่มะเขือเทศนะคะ ก็จะใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็จะใส่มะนาวนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะตำไปอย่างนี้แหละ นี่ก็จะเป็นส้มตำของเรานะคะ โอเคค่ะทุกคน เราก็ได้ ส้มตำของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า น้ำปลาหมดแล้วเราก็ใส่ รสดีแทนนะคะ เย่นี่ก็จะเป็นหน้าตาของส้มตำของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปให้พี่เต้ลองชิมดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันเฟลมาก เพราะว่า คือกดถ่าย กำลังถ่ายตอนทำอยู่ใช่ไหม ถ่ายเสร็จแบตหมด ก็ ยังทำไม่เสร็จเลย มีหลายขั้นตอนที่ไม่ได้ถ่ายลง ยังทำไม่เสร็จแบตหมด เอาแบตไปชาร์จ ชาร์จแบตเสร็จ ตอนเอาไปให้พี่เต้กิน ก็ลืมถ่าย ลืมกดถ่ายอีก เฟลมากทุกคน คลิปนี้คือแบบตั้งใจทำแบบเผ็ดๆเพื่อแบบแกล้งพี่เต้เลยนะ แล้วแบบทำไมทุกครั้งที่จะแกล้งมันต้องเฟลตลอดเลยอะไม่เข้าใจอะเฟลมากคลิปนี้ก็ ตั้งใจทำนะคะ ก็อยากลงเพราะว่าตั้งใจทำมาก แต่แบบ วันนี้มันเป็นวันที่เฟล จริงๆไม่ใช่วันนี้หรอก วันนี้คืออีกวันหนึ่งแล้ว ก็คือว่าวันนั้นแบบเฟลมากจนแบบไม่ได้ถ่ายปิดคลิปนะคะ ก็จะมาปิดคลิปวันนี้ เป็นวันของอีกวันหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะ เพราะว่า อาจจะตัดแล้วแบบรู้สึกเฟลมาก แต่ก็ตั้งใจทำนะทุกคนแบบมีน้องเขาว่าพี่ลี่ทำส้มตำเผ็ดๆแกล้งพี่เต้หน่อย ก็เนี่ยเหมือนมันดวงดีอ่ะ พอจะแกล้งปุ๊บเป็นแบบนี้ตลอดเลย ก็ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง DiaLY ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแกล้งให้สำเร็จ EP หน้านะคะทุกคน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย